สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมาด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับหนึ่งตุลาคม ก็เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือ เจ้านี้เลขฝันเจ๊นุชฝากมาชุดเดียวห้าหนึ่งฝากมาชุดเดียวห้าหนึ่งก็ขอบคุณมากสำหรับแนวทาง ต่อมาเจ้านี้ บ้านเดวา ฝากมาหนึ่งกับสอง หนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองศูนย์สองสามสองห้า สองหกสองเจ็ด ต่อไปครับใบนี้ครับ เจ้านี้ก็ฝากมาห้าหกแปดห้าหกเก้า ห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดเก้านะ ฝากมาสี่ชุดเป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ เกษตรนาย่าฝากมาโคล่าห้าเก้าห้าหกห้าสอง เก้าหกเก้าสอง ห้าเก้าห้าหกห้าสองเก้าหกเก้าสอง ฝากมาล่างโชนห้ากับเก้าต่อไปครับใบนี้ Kop สามตัวต๊ด ศูนย์สองเจ็ดศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าแปด หนึ่งสองหกหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสี่หก สองสามเจ็ดสองห้าเจ็ดสองหกเจ็ด สองเจ็ดแปดสามสี่เก้าสามแปดเก้าสี่หกเก้า ต่อไปครับ เจ้านี้ฝากมาชุดเดียว ศูนย์เก้าแปด คู่เก้าศูนย์โทษทีคู่เก้าแปด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ฝากมาสามชุดนะสี่ชุดนะท่าน สามชุดสองตัวแล้วก็ชุดเดียวสามตัว ต่อไปเจ้านี้ โอตังเก ฝากมาดับรอสอนอ ดับหลักร้อยสามดับหลัก สิบเจ็ดดับหลักหน่วยศูนย์ ดับตรองสามเจ็ดศูนย์ ก็ขอบคุณมาก ต่อมาเจ้านี้เลย เลขฝานฝากมา สี่สามแปดสองสามแปด หนึ่งสามแปด ศูนย์สามแปด สี่สามสี่แปดสามแปด ต่อไปครับใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทาง รุ่งเรืองฝากมาเจ็ดหนึ่งสี่เก้าหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้า เจ็ดห้าสี่เก้าห้าสี่ เจ็ดห้าเก้าเก้าห้าเก้า หนึ่งสี่ห้าสี่ หนึ่งเก้าห้าเก้า ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง วิ่งบนล่างนะ ฝากมาชุด ศูนย์หกสอง ศูนย์เก้าสาม เก้าศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์สาม สามศูนย์เก้า วิ่งล่างหกสอง ศูนย์สาม เก้าเจ็ด เจ็ดสาม สามเก้า ต่อไป เจ้านี้ก็เป็นแนวทางคู่สองตัว หกหนึ่ง หกศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ ก็เป็นแนวทางคู่สองตัว ฝากมาสี่คู่ หกหนึ่ง หกศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ ต่อไปครับเจ้านี้ อ.เกษตรนาย่าฝากมาโชน ห้าหกหนึ่ง ฝากมาชุด เก้าหกห้าสี่หนึ่งหก เก้าหกห้าสี่หนึ่งหก เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหกห้า เก้าห้าเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่ง ต่อไปครับใบนี้ก็ฝากมา คู่สองตัวล่าง ฝากมาสองศูนย์ สองสองหกศูนย์หกสองหนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์สองหนึ่งสองศูนย์ ชวนคู่สองศูนย์ ชวนคู่ล่างสองศูนย์ ต่อไปเจ้านี้เลย Bassinter ฝากมา คู่ล่างศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า หกหนึ่งหกห้าหกเก้า ฝากมาเจ็ดชุด เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับข้อมูล ต่อไปเจ้านี้ครับก็ฝากมา เจ็ดสามสอง สองห้าหก สองหก สองสี่ สองแปด สองเจ็ด สองสาม เจ้าอ.โยอาชา เจ้านี้ก็ฝากมาอีกหนึ่งชุดเป็นแนวทางด้วยต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่านฝากมา ลูกหนึ่งหนึ่งเก้าแปดหกแปดเก้าหกเก้า หนึ่งแปดหนึ่งหกเก้าหนึ่งแปดหกหนึ่งแปดเก้าหนึ่งหก ฝากมา ยี่สิบเจ็ดกย ต่อไปเจ้านี้ครับนะ เจ้านี้ก็ฝากมาสรุปโบหนึ่งสามห้าเจ็ด สี่หนึ่งสามสี่ห้าเจ็ด สี่ศูนย์สองสี่สองสี่สี่หกแปด สี่เจ็ดเก้าห้าแปดศูนย์ห้าเก้าหนึ่ง ห้าสองสี่ห้าสามหนึ่งห้าสี่หก ห้าเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้ารองศูนย์สองสามเก้า สามแปดห้าแปดสองเก้า ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง คนมหาเฮงฝากมาสองสี่หนึ่ง สองหกหนึ่ง สองศูนย์หนึ่ง ก็ขอบคุณมาก ทุกแนวทางที่แบ่งปัน ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย